โอ้โห เล่นมาไม่เคยเป็น impostor เลย หลายรอบแล้วเนี่ย อยากฆ่าคนบ้างเนี่ย โอ้โห ผมนี่โคตรไม่ชอบไอ้รูดการ์ดนี่เลย โอ้โห แบบ ไม่เคยครับ ครั้งเดียวขอ อื้อหือนั่นไง โอ้โห โอ้กูชักหัวร้อนแล้วนะเว้ย อ่ะ สีดำตาย อื้อหือตายสามเพิ่งเริ่มเกม โว้วผมนี่ถามที่ไหนก่อนเลย เดี๋ยว สีม่วงโหวตละ ฮะ สีขาวก็โหวตละ อะไรอ่ะ เอ้า สีฟ้าก็โหวต เดี๋ยว สงสัยใคร เฮ้ย อะไรกันวะเนี่ยโหวต skip ไปก่อนงั้น เอ้าโหวตสีแดง เดี๋ยว ฮัลโหล คืออะไรอ่ะ ทายดวงเหรอ เสี่ยงโชคเหรอ <laughs> มาครับ มารูดบัตรต่อ ไม่ได้ ต้องเอาให้ได้อ่ะ ทุกคน อืม ไปอีก โอ้โห กู สีฟ้า อย่านะเพื่อน เดี๋ยวเรารูดบัตรก่อน เราไปด้วยกัน อ้าวชิตฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คืออะไรคิวไม่มี cooldown เหรอพวก คือค่ารัวเกินพวกเดี๋ยว ค่าอีกมั้งเนี่ย นั่นไง อะไรเนี่ย ครับ ผมก็ยังไม่ได้เป็นอยู่ดี ต้องมายิง โอ้โหเศษเนี่ย อืม อืมสีม่วงตาย โอ้ ตายสามอีกแล้ว ที่ไหนก่อนเลย อืม อันนี้น่าจะเป็นแชทเก่าจากรอบที่แล้ว ที่ไหน ที่ไหน อะไรอ่ะ ฉันจะกินแครอทอีกครั้ง อืม ปั่นหรือเปล่า ผมพิมพ์สงสัยใครไปก่อน ลองเลื่อนดูดิ บู อืม งั้นไปก่อนเลยไป กินแครอทกันเลยไป นอกยานอ่ะ โอ้โห เฮ้ย คือเขาเห็นเหรอ หรือว่าไงอ่ะ เออเอ้า ถูกเฉย ผมคือนักทำทักในตำนาน เกิดมาเพื่อทำงานอย่างเดียว ทำ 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 เอ๊ะก็ไม่มีคนตายนะ ใคร ก่อนหน้านี้สีน้ำตาลบอกว่าสีดำ เขาตามฉัน สีดำบอกอะไร นายระแวงไปเองหรือเปล่าพวก สีน้ำตาล สีน้ำตาลบอกตามฉัน สีดำไม่ใช่ เอาละ ยังไงครับ อืม งั้นผม skip ไปก่อนดีกว่า อืม สีดำสอง สีน้ำตาลสอง ก็ข้อมูลมันไม่ชัดเจนเนาะ รอบหน้าแล้วกันพวก เอ๊ะ สีดำเห็นหลังไวๆ อย่าอย่าเข้ามาพวกอย่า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  เดินล้อแล้วล้อแล้ว โดนกูโดนแล้ว อืม ผมว่าสีดำน่าสงสัย <laughs> เฮ้ยเดินแล้วแหละ อืมใช่หรือเปล่า แก้ออกซิเจน แก้ออกซิเจนก่อน ไอ้เฮ้ย โอ้โหชัดเลย หลอกให้ตายใจแล้วก็กด report เองด้วย สีน้ำตาลบอกว่าที่ไหน สีดำบอกว่า siapa siapa นี่น่าจะเป็นภาษาอินโดนีเซียนะครับน่าจะแปลว่าใครหรือ who นั่นเอง ก็เล่นเซิร์ฟเอเชียมันก็จะปนๆมาอย่างเงี้ยครับถ้าไปเล่นเซิร์ฟยุโรปอะไรเงี้ยมัน ping มันเยอะเนาะ เล่นนี่ดีกว่าส่วนใหญ่ก็จะเจออินโดนีเซียนี่ครับเยอะมากเลย แต่ก็สนุกดีครับไปต่อ เรามาต่อดีกว่าสีน้ำตาลบอกไม่ใช่สีดำต่างหากพวก โอ้โหโหวตกันแล้ว แย่แล้วครับ <laughs>
Nope.
เดี๋ยวนะสีดำ <laughs> โผล่ผิดห้องพวกไปแล้วไปกันแล้วไปแล้ว กดตึก <laughs> แจ่มแจ้ง เย้ ชนะสักที